ค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆก็ยังเรียนรู้หน่วยบ้านของฉันอยู่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ เด็กๆจะเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของบ้านนะคะเด็กๆแต่ก่อนที่เด็กๆจะเรียนรู้ คุณครูน้อยก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฝึกการออกเสียงนะคะ และทำท่าทางประกอบ เด็กๆพร้อมนะคะ ข้อตกลงของเราให้เด็กๆนะคะ ท่องคำคล้องจองตามคุณครูน้อยทีละวรรคและทำท่าทางประกอบ ตามคุณครูน้อยด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูเข้ามา เจอผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได
แง้ม
ประตูเข้าไป เห็นคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆเมื่อมีใครมาบ้านหรือเจอผู้ใหญ่เด็กๆจะเป็นเด็กน่ารักเด็กๆจะต้องรู้จักกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ เด็กผู้หญิงจะทักกล่าวว่า สวัสดีค่ะ เด็กผู้ชายจะใช้จะกล่าวว่า สวัสดีครับ เก่งมากค่ะเด็กๆ
เด็กๆคะจากคำคล้องจอง
เด็กๆจะเห็นว่าบ้านของเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆเรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของบ้านกันนะคะเด็กๆ
ส่วนประกอบแรกนะคะ ก็คือเสาบ้าน เสาบ้านเป็นส่วนประกอบแรกที่จะนำมาในการสร้างบ้าน ต้องมีขนาดที่พอเหมาะรับน้ำหนักของบ้านได้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ หลังคาเป็นส่วนที่อยู่บนสุดของตัวบ้าน สามารถป้องกันแสงแดด ฝุ่น ลม ฝนต่างๆให้กับเราได้ ต่อมากำแพงบ้าน หรือตัวบ้านจะเป็นสิ่งที่ช่วยรับน้ำหนัก จะมีลักษณะที่แข็งแรง และมีกำแพงบ้านจะช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ ป้องกันฝุ่น ป้องกันลมฝนให้เราด้วยนะคะเด็กๆ ประตู ประตูบ้านเป็นช่องทางให้เดินเข้าออก สามารถเปิดปิดได้ หน้าต่างช่วยรับแสงแดดเข้ามาในบ้าน ทำให้ตัวบ้านของเรานั้นมีอากาศถ่ายเท มีอากาศบริสุทธิ์ ถ้าเราร้อนเราสามารถเปิดหน้าต่าง รับลมเย็นนอกบ้านได้นะคะ ยังมีบางบ้านที่สูงหรือมีหลายชั้น ก็จะมีบันไดบ้าน ขึ้นลงด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้านต่างๆ จะต้องมีความแข็งแรงคงทน เพื่อให้เราอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะเด็กๆ
บูรณาการด้านวิชาการวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูน้อยจะสอนคำว่า ห้องน้ำเด็กๆคะทุกบ้านจะต้องมีห้องน้ำเพราะห้องน้ำเนี่ยเด็กๆเอาไว้ใช้ในการขับถ่าย หรือชำระล้างร่างกายกันใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆมาออกเสียงคำศัพท์ห้องน้ำตามคุณครูน้อยนะคะ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคะคำว่าห้องน้ำให้เด็กๆสังเกตนะคะ ครูน้อยจะมีภาพมาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆมาช่วยครูน้อยจับคู่คำศัพท์คำว่าห้องน้ำ กับคุณครูน้อยหน่อยนะคะ ครูน้อยมีภาพนะคะ ภาพกอไก่ ภาพ ขอไข่ เด็กๆตอบได้ไหมคะ เด็กๆตอบได้ เด็กๆออกเสียงมาเลยค่ะ ภาพไหนคะกอไก่หรือขอไข่คะเด็กๆ
ขอไข่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูน้อยจะเฉลยแล้วนะคะ ภาพที่ตรงกับคำศัพท์ก็คือ ภาพขอไข่ค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูน้อยจะสอนคำว่า bathroom bathroom แปลว่าห้องน้ำอ่าเด็กๆคะ เด็กๆ มาสะกดภาษาอังกฤษกับคุณครูน้อยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ B
B
A
A
T
T
H
H
R
R
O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 
M
M
bathroom
Bathroom
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เก่งมากค่ะเด็กๆ คุณครูน้อยมีคำศัพท์มาให้เด็กๆอยู่สองคำศัพท์นะคะให้เด็กๆช่วยคุณครูน้อยเลือกหน่อยค่ะ ว่าภาพที่คุณครูน้อยให้เนี่ยมันจะตรงกับคำศัพท์คำไหนนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ เป็นภาพห้องน้ำใช่ไหมคะ เด็กๆมาช่วยครูน้อยเลือกนะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะอ่านคำศัพท์ให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ อ่า A
A
bathroom
Bathroom
B
B
bedroom
Bedroom
เอ๊ะภาพนี้จะตรงกับคำศัพท์ไหนคะเด็กๆตอบออกมาเลยค่ะ
A ค่ะ Bathroom
เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ คุณน้อยเฉลยนะคะ bathroom นั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆจะมาเรียนรู้รูปสามเหลี่ยมออกเสียงตามคุณน้อยค่ะสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
รูปสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆมันจะมีสามมุมและสามด้านเด็กๆมานับมุมกับคุณครูน้อยนะคะ หนึ่งมุม สองมุม สามมุมต่อไปนะคะหนึ่งด้าน สองด้าน สามด้านนะคะรูปสามเหลี่ยมจะมีสามมุม สามด้าน ออกเสียงตามคุณน้อยอีกครั้งค่ะสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อ่ะเด็กๆคะรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะรูปทรงที่เหมือนรูปสามเหลี่ยมมีอะไรบ้างนะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวคุณน้อยจะบอกเด็กๆนะคะอ่าเช่นอ่าเด็กๆดูนะคะรูปสามเหลี่ยม รูปทรงที่เหมือนรูปสามเหลี่ยมนะคะอันนี้เขาเรียกว่าหลังคาหน้าจั่วนะคะจะเป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมอ่ามีอันนี้เด็กๆจะคุ้นเคยวันปีใหม่เราจะใช้กันนะคะหมวกเป็นรูปกรวยไหมคะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม และอันนี้ก็เป็น ป้ายบอกทางใช่ไหมคะเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆออกเสียงอีกครั้งค่ะ สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
เยี่ยมมากค่ะเด็กๆเด็กๆคะกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ครูน้อยมี สิ่งประดิษฐ์มาให้เด็กๆได้ประดิษฐ์กันนะคะเด็กๆเด็กๆเตรียม เตรียมถุงนี้มานะคะที่คุณครูน้อยคุณครูโจ้ได้จัดเตรียมมาให้แล้วนะคะแล้วก็กาว สี พร้อมยังคะเด็กๆพร้อมแล้วเรามาดูกันนะคะในถุงนี้มีอะไรบ้าง ถุงนี้นะคะ จะเป็นตัวบ้านนะคะเด็กๆแล้วก็มีวิอ่าสี่เหลี่ยมหนึ่งด้านหนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่ด้านสี่เหลี่ยมรูปนี้จะเป็นรูปของหลังคา แล้วก็มีสี่เหลี่ยม มีสองอันเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่ากันทั้งสองด้านทั้งสี่ด้านเลยก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมนะคะก็คือหน้าต่างนะคะเราจะใช้เป็นหน้าต่าง แล้วก็มีประตูที่คุณครูโจ้ได้จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเด็ก เดี๋ยวเด็กๆมาลงมือทำกับคุณครูน้อยนะคะ เด็กๆนะคะให้เด็กๆนะคะ ถือประตูถือประตูมานะคะถือที่ถุง เด็กจะได้แบบนี้นะคะต่อไปมีประตูแล้วก็ต้องมีหน้าต่าง แล้วแต่เด็กๆตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะตกแต่งเรามาหน้าต่างหน้าต่างเราก็จะตกแต่งตามจินตนาการของเด็กๆนะคะเป็นสี่ช่องแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ ประตูมีลูกบิดนะคะ อืม เด็กๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะทำในดวงเข้าไปแบบนี้ ช่วยเด็กนะคะ อ่าให้เด็กๆรูปแบบนี้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาติดหลังคากันนะ เด็กเด็กก็ทากาว ทาได้แบบนี้นะคะให้เด็กๆนะคะติดไปที่ นี่ค่ะดูกันเลยค่ะ นะคะเด็กก็จะได้บ้านนะคะนะคะเราก็นำมาเล่นตามจินตนาการของเราก็ได้นะคะเรียนของเราก็มีที่รองเด็กๆอาจจะปั้นน้ำมันเป็นรูปสัตว์ต่างๆมาอยู่บริเวณบ้านนะคะเด็กๆจะนิ้วมือที่เด็กๆเมื่อกี้ที่แล้วด้วยนะคะแล้วก็มาเล่นได้นะคะบ้านของเราก็มีคุณพ่อ มีคุณพ่อและมีคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อ่าบ้านของเรานะคะคุณพ่อคุณแม่เราก็มาเล่นกันได้นะคะมีรูปเห็นไหมคะเด็กเราก็สามารถนำมาเล่นได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะและเด็กๆส่งรูปถ่ายให้คุณครูน้อยดูด้วยนะคะเด็กๆคะการบ้านวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูน้อยมีการบ้านในหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆคะให้เด็กๆนะคะเปิดไปที่หน้าปกนะคะเด็กๆการบ้านหน้านี้นะคะเด็กๆบ้านของฉันคำสั่งนะคะเด็กๆวาดภาพบ้านของฉันและระบายสีภาพรูปเรขาคณิตที่ใช้วาดภาพบ้านของฉันนะคะเด็กๆเด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพนะคะ รูปเรขาคณิตที่เขาให้เด็กๆนะคะรูปที่หนึ่งเป็นรูปวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กก็วาดภาพ
เด็กๆก็จะได้บ้านแบบนี้นะคะ เด็กๆมาดูคำศัพท์ house บ้านนะคะคุณน้อยจะ วาดให้เด็กๆดูนะคะแล้วก็ตัวบ้านนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะตัวบ้านหลังคาของคุณน้อยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม มีสามด้านสามมุมเมื่อเราได้ตัวบ้านและหลังคาแล้วเด็กๆเราก็มาวาดประตูบ้านต้องมีประตูไว้เข้าออกนะคะก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีที่จับน้อยใช้เป็นวงกลมวาดรูปวงกลมต่อมาก็มีหน้าต่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านเท่ากันทั้งสี่ด้าน นะคะและเด็กๆสังเกตนะคะเขาบอกว่าหนูหนูใช้เรขาคณิตใดวาดภาพบ้านของฉันบ้างตัวอย่างนะคะบ้านคุณน้อยเนี่ยมีลูกบิดเป็นวงกลมคุณน้อยก็ระบายสีวงกลมเห็นไหมคะสีเดียวกันหลังคาคุณน้อยน้อยใช้รูปสามเหลี่ยมคุณน้อยก็มาระบายสีมีหน้าต่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณน้อยก็ระบายสีแล้วก็มีตัวบ้านและประตูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคุณน้อยก็ระบายสีเดียวกันเห็นไหมคะคุณน้อยใช้รูปเรขาคณิตวาดภาพทุกรูปเลยแต่เป็นไปตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะเด็กๆจะใช้สีไหนก็ได้นะคะไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ
ค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูน้อยก็จบเท่านี้นะคะเด็กๆเด็กทำการบ้านแล้วถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนให้คุณครูน้อยครูโจ้และเพื่อนๆดูด้วยนะคะเด็กๆคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย